โชว์แบบอาจารย์อาจารย์ครับ
อืม
เวลาเราเจอใครที่รู้สึกว่าเป็นรุ่นใหญ่เราเรียกอาจารย์ครับ
อ่ะถูกต้อง
อันนี้เป็นโชว์ระดับนั้นครับ
อันนั้นจริงๆเหนือจริงๆค่ะ
โชว์ระดับอาจารย์ครับ
โชว์นี้คือเซอร์ไพรส์ของศึกวันประชันโชว์กับการดวลที่น่าเคารพที่สุดใน Battle ครูบาอาจารย์ ฝ่ายแรกพบกับการโชว์เพลงหวานของสองผู้นำสูงสุดแห่งนิเทศจุฬาอาจารย์จุมพลรุ่นสองอดีตคณบดีกับอาจารย์อุ้มยุบลคณบดีคนปัจจุบัน
ลิ้นกับฟันกันกันกันที่เรื่องใหญ่
พบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่
กับไฟ
พบกันได้ก็ดี มากับแมวมาเจอกันของตัวดีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกกิ้งโครงโผลงมาเกาะโพรงนกเอี้ยง ไอ้อีเอียง นกเปียงกันสอดเวลา เสือกับสิงก็ข่มกันพวกเป็นเจ้าป่าก็ยอมจะพูดจาคงกัน
อย่างเธอกับฉันจริงๆเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิง
เธอก็สีกันก็สิ ก็จริงจริงมีอะ
ไม่มีอะไร
กันแต่ทำไมเป็น ฉันกับเธอก็เธอกับอีกเท่าไร แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมทั้งเธอเพื่อน
ยอมให้กันสา
ทีก็ให้ดีเธอยอมบอกไม่เป็นไร
เธอยอม ไป
เพลงนี้เร็วมากเลยครับคนแก่ร้องไม่ทันครับ ลิ้นกับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟน้ำไกลกันได้ก็ดี มากับแมวมาเจอกันก็ว่ากันทุกทีก็ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกเกิงพอลงมาเกาะตรงนกเอี้ยง คอยอีเอียงเสียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันขอเป็นเจ้าป่า ไม่ยอมเจ้าประกาศตกลงกัน
อย่างเธอกับฉันดังจริงๆเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันฉันกับกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงเอาจริงๆไม่มีอะไรกันกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับฉันก็เธอต้องเธอกันเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันก่อนสักที ให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ถ้าให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หวานเจี๊ยบโดนใจกันไปแล้วพบกับฝ่ายผู้ท้าประชันบ้างการจับคู่ของอาจารย์หนุ่มหล่อต่างวัยแห่งคณะนิเทศศาสตร์อาจารย์ม้ารุ่นสิบสองและอาจารย์สมิธรุ่นสามสิบสอง
แปลกใจจริงๆงงจังเลยเพราะฉันไม่เคยไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาขอคืนดีแบบตกใจทำไมมันเป็นไปได้จริงๆ
ยังดียังไงดีแม่ ทำไมฉันไม่เคยไม่เคยร้องเพลงมาก่อนมาขอคืนดี
แบบไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ยังไงยังไงดี
ไม่เอาเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไง
ยัง เกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
โอ้
โอ้
เธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดีแบบตกใจทำไมไปไปได้จริงจริงวู้
โอ้
ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ วู้ ถึงไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย เป็นไงสบายดีกันนะ
อาจารย์อาจารย์ท่อนฮุกกัน ยังไงดียังไงดีว่าเธอลำบากจังเลยยังไงดียังไงดี
ว่าเธอจะไม่เข้าใจ
ยังไงยังไงไม่ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอก
แบบว่าเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่เอาหรอกเกรงใจไม่เอานะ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 เกรงใจ
ต้องโทษทีต้องโทษทีนะอย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากันต้องเข้าใจต้องเข้าใจต้องเข้าใจนะอย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากันต้องเข้าใจต้องเข้าใจอย่าเทีดีนะอย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากันต้องเข้าใจต้องเข้าใจต้องเข้าใจนะอย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
สงสัยเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดีแบบตกกระจายทำไมเธอทำได้จริงจริง ยังไง
ยังไงดีเอายังไงดี
ลำบากจังเลยยังไงดีทำยังไงดี
ว่าไงดี
เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอ
แต่ไม่เกรงแต่ก็เกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีเกรงใจไม่
เอา ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ยังไงก็เกรงใจ
และแล้ว ก็มาถึงโชว์ประชันที่ทุกท่านเฝ้ารอ
โอ้โหเสียง
เพราะนี่คือการดวลกันของกลุ่มคนที่ได้ชื่อว่า
อืม
หล่อสวยหน้าตาดีที่สุดในคณะฮะ
เออก็เลยจะบอกคณะเรามีด้วยเหรอแบบนี้สมัยก่อนเราไม่มีนะ
มี
อ๋อสมัยนี้มีนะ
เดี๋ยวพิสูจน์กันเดี๋ยวพิสูจน์กัน แทรกเขาเดี๋ยวเขา
เออขอโทษเดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่เจงดาวเอาอ่ะ
พวกเขาเคยนำเราเชียร์มาหลายครั้ง
ค่ะ
เคยเต้นให้เราชมหลายครา
อืม
เคยลักพาหัวใจพวกเราไปก็หลายหน
โอ้โห
และในค่ำคืนนี้
แม่เจ้า
พวกเขากำลังจะฟาดฟันกันเองซะแล้ว
โอ้โห
รักใครชอบใครอย่าเก็บไว้นะครับเชียร์กันให้เต็มที่เพราะนี่คือ การประชันเชียร์ลีดเดอร์โชว์
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆชาวนิเทศศาสตร์ทุกๆคนนะคะหงรุ่นที่ สี่สิบสาม ค่ะ
ครับอู่รุ่นสี่สิบสี่ครับ
แฟงสี่สิบสามค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ยังมีบิวอีกหนึ่งคนเนาะ
ใช่
พวกเราเป็นผู้นำเชียร์จุฬาลงกรณ์รุ่นที่ หกสิบห้า นะคะ
ครับ
นี่อ่ะความรู้สึกที่ได้เป็นผู้นำเชียร์เป็นยังไงบ้างแฟง
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยที่ได้เป็นผู้นำเชียร์ของจุฬานะคะ เหมือน สี่ ปีเนี่ยได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนเลย